เมื่อสักครู่นี้เราก็รู้การทำงานของโช้คไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็สัมภาษณ์พี่เจ้าของร้านไปแล้วคราวนี้เนี่ย set up เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวขออนุญาตลองไป test หน่อยดิว่ารถบ้านจริง ๆ แล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงเมื่อคราวที่แล้วไปแบงค์บ้านนาไปเล่นรถ บอกว่าเอารถบ้านมึงเอารถแข่งมาคราวนี้มึงลองเอารถบ้านแท้ๆดูดิอันนี้ของจริงหลังถนนเดี๋ยวไป
Okay.
test กันว่า feeling พอได้ไหมอยากรู้เหมือนกันว่าเจ๋งจริงหรือเปล่าMiyamotoเนี่ยเฮ้ยปรับ9ระดับเปลี่ยนคู่หลังไปเรียบร้อยแล้วบอกได้เลยว่าจี๊ดจ๊าด
โอ้โห
ทำไมไม่เปลี่ยนหน้าให้กูด้วย โรหนาวมาเชียว
เลย
เฮ้ยแต่นิ่งนิ่งข้างหลังนิ่งเลยนิ่งเลยนิ่งกริปนิ่งกริป แม่
อ่า
เอา
ต่อต่อ
เอ้ย ขี่มันบ้านจริงว่ะ
มาเลยฮะ
เอาเป็นบ้านจริงเอ้ยแต่แม่งเนียนเลยว่ะ แม่งเนียนดีว่ะนี่แหละข้อดีของกระบอกสูบใหญ่มันดีอย่างนี้น้องๆมันต้องงั้นนี่วะและอย่างชอบมากเลยที่มันปรับได้ถึง9ระดับ โอ้โหนี่อย่างนี้นะถ้าเกิดว่าเป็นรถ standard ออกจากศูนย์มาเลยป้ายแดงๆนะไม่ได้โมอะไรจัดไปเลยครับ1 ถึง 3ระดับ
Okay.
หมุนเข้าไปแต่ถ้าเกิดแบบนี้เนี่ยมีแรงม้ามีกำลังเพิ่มขึ้นเนี่ยอยากจะบอกเลยมันต้อง4 ถึง 7ส่วน8 9โน่นข้างหน้ากูนี่ มันทุกไป
ทุกเลย
8 9ไป โธ่อย่างนี้มันต้อง4 ถึง 7แล้ว1 3ใช้ไม่ได้จริงๆแล้วนะ feeling แบบนี้ผมชอบเลยนะแต่จริงๆเราชอบแบบสไตล์แบบ hardcore หน่อย เอาผิดอ๋อโอ้โหลงหลุมลงหลุมโอ้โหนี่ลงหลุมแล้วเนี่ย
ลงแล้ว
เฮ้ยมันเนียนเลยว่ะเฮ้ยเนี่ยเฮ้ย
นุ่ม
เฮ้ยเข้าท่าเว้ย ไม่ธรรมดานี่นี่นี่ลงโคลนให้ด้วยนี่
โอ้โหลง
นี่นี่นี่ ไง
มันจะติดเอานะ
เอางามไส้แล้วนะกู
เฮ้ย
โอ้โห เฮ้ยเนียน
เนียน
เอางี้เดี๋ยวรีบไปเปลี่ยนใส่ BM กูเลย
เฮ้ย
<laughs> อย่าลืมนะครับMiyamotoนะฮะต้องบอกเขานะปรับ9ระดับน้องๆ